สวัสดีทุกคน มาพบกับเราวันนี้แล้วนะคะใน PickACard นะ PickACard ของเราวันนี้นะคะ หัวข้อของเราก็คือ เวลาเราบังเอิญได้สบตากับคนของเราอะ ก็คือจะเป็นใครก็ได้ที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้นะ เวลาคุณได้จ้องตามองตาเขาอะหรือแบบว่าบังเอิญไปสบตากันพอดีอะ เราอยากรู้ว่า เขาคิดยังไงอยู่ตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้นเขาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า จะเป็นยังไงนะ มีกองไพ่ให้เลือก3กองเหมือนเดิม ใช้ไพ่ oracle นะคะ กองที่1กองที่2และกองที่3นะคะ ตั้งจิตตั้งสมาธิดีๆแล้วเลือกเลยนะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ เรามาดูผู้ที่เลือกกองที่1กันก่อนเลยนะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงเวลาที่แบบได้บังเอิญ มองตากันจ้องตากันสบตากันอะไรประมาณเนี้ย แบบความนายจากสายตาเราอยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไง คุณได้ keep an open mind นะ Your soulmates may differ from your usual type and expectation นะคะ ก็คือเขารู้สึกว่าคุณยังไม่เปิดใจให้เขาอะ เหมือนคุณ อะไรอะ อั้นอะยังไม่เปิดใจแบบ เหมือนคุณระวังตัว เหมือนคุณ ยังไม่แบบถึงคุณอาจจะคุยกับเขาแบบเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย แบบสร้างความสนิทสนม แต่แบบเหมือนคุณยังไม่เปิดทั้งหมดอะ ในที่นี้หมายถึงเปิดใจนะคะ เขาก็อยากให้คุณเปิดใจละ อยากให้คุณเปิด เรียนรู้กันเรื่องความคิดแบบคุณยังไม่ เหมือนกับว่าเวลาเขาถามอะไรอย่างเงี้ย คุณยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นแบบที่มันมาจากใจของคุณจริงๆอะ ที่มันมาจากความคิดของคุณจริงๆ คุณแค่แบบตอบไปส่งๆอะไรประมาณนั้นอะ เขาคิดว่าคุณยังไม่เปิดนะ สำหรับตัวคุณ แล้วก็ ไพ่ใบที่2ได้ Worth Waiting for นะคะ คือ Divine Timing is at work in your love life นั่นเองนะคะ คุณอาจจะรักกับคนที่ อยู่ในที่ทำงานเดียวกัน หรือ ทำงานร่วมกัน หรืออะไรประมาณนี้ หรือเคยทำงานร่วมกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า รักนี้ก็โอเคนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคุ้มครองคุณอยู่นะ ในชีวิตของคุณ ในชีวิตการทำงาน หรือในชีวิตรักอะไรประมาณเนี้ย คุณมีเขาคุ้มครองอยู่นะ ก็คือแบบว่า ให้คุณเปิดใจนะสำหรับคนนี้เขาแบบ คือเขาพร้อมที่จะดูแลคุณอะประมาณนั้น เขาพร้อมที่จะเปิดใจของเขาเพื่อจะเรียนรู้คุณเหมือนกันนะ แนวแอบรักเนาะประมาณนั้น คุณสองคนอาจจะยังไม่ได้เป็นแฟนกัน อาจจะยังไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกัน แต่เพียงแต่แบบอาจจะถูกใจกันประมาณนั้นนะ แล้วก็ let's go of control issues นะคะ Allow this situation to unfold naturally นะ ก็คือเขาอยากให้คุณอะแสดงนิสัยที่แท้จริง แสดงตัวตนที่แท้จริงกับเขามากขึ้น อยากให้คุณเห็นเขาเป็นเพื่อนก็ได้ตอนเนี้ย คืออยากให้คุณให้ความไว้วางใจเขา แบบ ไม่อยากให้คุณควบคุมตัวเองแบบว่า เดี๋ยวถ้าฉันเจอคนนี้นะ ฉันจะต้องทำตัวแบบนี้นะ ฉันจะต้องแบบ ไม่อยากให้คุณมีอะไรในหัวแบบว่าบังคับตัวเองว่า เฮ้ย ฉันจะต้องนิ่งๆกับเขานะ อะไรอย่างเงี้ย คืออยากให้คุณแบบเป็นตัวตนของเป็นตัวของตัวเองอะเวลาอยู่กับเขาอะประมาณนั้นนะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงก็นะ ไพ่ไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ถ้าเป็นพลังงานดีๆ คุณก็เก็บไว้นะ ถ้าฟังแล้วแบบไม่สบายใจเลยอะฉันรู้สึกกังวลใจจังเลย ก็ไม่ต้องไปฟังเนาะ ไปเลือกกองอื่นก็ได้ นะคะ โอเคค่ะ สำหรับกองหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เรามาต่อกันที่กองที่2เลยนะคะ กองที่2 กองที่2 เขารู้สึกอย่างไรเวลาที่เขามองตาคุณหรือสบตาคุณนะ กองนี้นะคะคุณได้ reconciliation นะคะ someone from your past is returning to your life เขาคิดว่าคุณน่ะ กับเขาอะเคยเจอกันมาก่อน อาจในที่นี้อาจจะไม่ได้เจอกันจริงๆ อาจจะแบบมีความรู้สึกคลับคล้ายคลับคลา คุณอาจจะเจอกันในฝันก็ได้นะ หรือแบบ มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเขาคุ้นเคยกับคนคนนี้จัง อะไรประมาณเนี้ย เขาคิดว่าคุณกับเขาต้องมีอะไรเชื่อมโยงกัน หรือมีจิตที่แบบเชื่อมโยงกันอะไรประมาณนั้นนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบ แฟนเก่าก็ได้นะเนี่ยมาถามว่า เขา แบบไม่ได้เจอหน้าเขานานๆแล้วเวลามาเจอกันอีกทีนึงเนี่ย เขารู้สึกยังไงนะ ก็แบบว่า ถ้าถามถึงแฟนเก่านะ ความรู้สึกของเขาก็คือ เธอเรากลับมารักกันได้ไหม อะไรเงี้ย กลับมาคืนดีกับฉันได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ วิงวอนอะนะ แต่ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นอะไรกันอะ ก็คือแบบว่า ทำไมฉันคุ้นเคยคนคนนี้จัง ฉันอยากพูด ฉันอยากคุย เจอทีไรก็แบบ เอ้ย อยากคุยด้วย อยากทัก อยากทักทาย อยาก อะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ wedding ขึ้นมา this situation in war marriage ก็ ประมาณว่า เขามีความคิดที่จะจริงจังกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไหนก็แล้วแต่ อย่างสมมุติว่า ถ้าคุณเป็นเพื่อนกันก็คือเป็นเพื่อนรักกันมากเลย แต่ถ้าเกิดคุณเป็น คนรู้ใจกันนี่คือจริงจังนะ อยากแต่งงาน อยากมีความสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะ ประมาณนั้น ถ้าเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยได้คุยกันหรืออะไรประมาณนี้ก็แบบเขาจริงจังนะ เขาอยากจีบคุณหรือเปล่า เขาอาจจะเล็งคุณอยู่ก็ได้นะ หรือบางทีอาจจะเป็นไปได้คือแบบเขาอาจจะเป็นคนที่แต่งงานแล้ว หรือว่า มีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็แบบมาชอบคุณก็แบบเฮ้ยอยากคุยจังคนเนี้ยทำไมเราคุ้นๆในหัวว่าเราเคยเจอกันที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ชอบคุณแหละประมาณนั้นนะ ทำไมไพ่กองนี้มาแบบแนวแบบมีเจ้าของยังไงก็ไม่รู้นะ แล้วไพ่สุดท้ายนะคะ Heart to heart conversations honestly discuss your feelings with each other นะ ก็คือเหมือนกับว่า นี่คุยคุณกับเขานี่คุยภาษาใจกันหรือเปล่า หรือแบบว่าคุณกับเขาแบบมองตาแล้วรู้ใจเหมือนแบบคนแบบมองตากันแล้วแบบนึกออกเลยแบบ แบบนึกคำถามไว้ในใจอะ และอีกคนนึงก็ตอบแบบโอ้แต่แบบนั้นอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ ประมาณนั้น คุณสองคนนี่มีใจตรงกันหรือยังไง อะไรหรือเปล่านะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไง ก็นั่นแหละ ถ้าเป็นแฟนเก่าก็คืออยากกลับมาคืนดีนะ อยากกลับมาเป็นเหมือนเดิม ถ้าเป็นคนคบกันก็อยู่ก็ อยากจะจริงจังกับเธออะ อยากเป็นเรามาคบกันไหม เรามามีความสัมพันธ์อื่นกันไหม เรามาแต่งงานกันไหม ฉันอยากใช้ชีวิตกับเธอ อะไรประมาณเนี้ย ถ้ากับคนที่ มีเจ้าของหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็คือชอบอะ รู้สึกดี รู้สึกว่าเหมือนเคยเจอเธอที่ไหนอะ <laughs> คุณเคยอยากคุยด้วยอะไรพวกเนี้ย มีความรู้สึกอยากคุยด้วยนะคะ แล้วคุณก็สื่อภาษาใจด้วยก็แสดงว่า <coughs> ไม่ใช่แค่ เขาที่แบบชอบคุณนี่คุณก็รู้สึกดีๆกับเขาด้วยใช่ไหม ประมาณนั้น คุณก็แอบรู้สึกดีๆกับเขาด้วย ประมาณนั้นนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ติดพันธะอะไรหรือว่าติดความสัมพันธ์อื่นอะไรอยู่อย่างเงี้ย แบบคุณแบบโสดทั้งคู่หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ ลองคุยกันดูนะ เขาอยากคุยกับคุณนะคะ ก่อนคนกองนี้เขาอยากคุยกับคุณนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่กองที่3กันเลยค่ะ สำหรับคนกองที่3นะคะ คุณได้ It is safe for you to love. Open your heart to give and receive the highest energy of all ทำไมเราคุ้นไพ่ใบนี้จัง เหมือนเราจับได้แต่ไพ่ใบนี้เลยนะ ก็ถามว่าเวลาเขามองตาคุณ เวลาเขาสบตากับคุณ หรือบังเอิญสบตา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรียกว่าความบังเอิญอะ หรือไม่บังเอิญอะ แอบมองอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณแบบหันมามองพอดีอย่างเงี้ย เขารู้สึกยังไง เขาก็บอกคุณเหมือนย้ำคุณอยู่บ่อยๆนะว่า ถ้ารักกับเขาเนี่ยปลอดภัยนะ ความรักของเขาเนี่ยเป็นความรักที่จริงใจนะ คุณต้องเปิดใจที่จะให้และรับ คือการมีการให้และการรับที่ มันเป็นพลังงานรวมอะ คือถ้าคุณพร้อมจะรับเขาก็พร้อมจะให้นะ ประมาณนั้น มีความแฟร์ มีความเท่ากันของความสัมพันธ์ประมาณนั้นนะคะ ชอบแหละ แต่แบบ ยังดูๆอยู่ว่า เอ๊ะ คุณจะรู้สึกเหมือนเขาไหม คือบางทีตอนเนี้ยเขาอาจจะลังเลว่า เอ๊ะ นี่เขาคิดเหมือนเราหรือเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่กล้าที่จะแบบเนี้ย แต่ถามว่าถ้าคิดเหมือนกันก็โอเคค่ะ คลิกเลย ประมาณนั้นหรือเปล่า ใบที่2นะคะ makes the effort great love is worth taking the steps you are guided to take นะคะ ก็คือว่าความรักเนี้ย ถ้าคุณโอเคกับเขาอะ มองตาแล้วแบบ เออใช่อะ รู้ใจแบบ ค่อยๆพัฒนากันไปทีละขั้นก็ได้นะ ดูใจกันก่อนไหม คบกันก่อนไหม เริ่มจากเป็นเพื่อนก่อนไหม อยากคนที่แบบไม่เคยคุยกันอะไรพวกเนี้ย เริ่มจากให้ความสนิทสนมด้วยกันก่อนไหม แบบไปทำกิจกรรมร่วมกันก่อนไหม คือเขาอยากให้มันพัฒนาไปทีละนิดทีละนิด แบบให้เราคุ้นเคยกัน ให้เรามีความไว้วางใจกันก่อนอะไรประมาณเนี้ย แต่ถามว่ารักไหมก็รักนะ คือรักอะ แต่แบบ อยากให้มันมีความผูกพันกันมากกว่านี้อะ อยากทำกิจกรรมร่วมกันกับคุณ ก็คือทำอะไรก็ได้ประมาณนั้น นะคะ ใบที่3นะคะ Unrequited love There's not enough attraction or chemistry to keep this relationship going ก็เหมือนกับว่า แอบเศร้านิดนึงอะ ทำไมหักมุมอย่างนี้ล่ะ เหมือนกับว่า เขาคิดไปแล้วว่า คุณกับเขาอะในความเป็นจริงอะอาจจะเป็นรักที่เป็นไปไม่ได้ คือแบบว่า ถามว่าคนทั้งสองคนยังดึงดูดกันไม่เพียงพอ ไม่ใช่บางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน หรือแบบว่าเวลาที่จะมาเจอกันน้อย หรือ เป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้ หรือบางทีเขาอาจจะมีแฟนอยู่ แล้วเขามาชอบคุณ หรือว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วเขาไปชอบคุณ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนที่มีเจ้าของก็ได้นะ ก็ไม่รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีเจ้าของ หรือบางทีมีเจ้าของทั้งสองคนเลยหรือเปล่า แล้วเกิดความรู้สึกดีๆต่อกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ก็ ถามว่าเขารู้สึกยังไง เขาอยากให้คุณเปิดใจที่จะเรียนรู้ที่จะศึกษาเขานะ หรือบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเพิ่งจะเลิกลามากับแฟนแล้วแบบ ก็คือพออยากจะจริงจังอ่ะ ก็คือไม่กล้ากลัวว่า ไอ้ความสัมพันธ์เก่าๆอ่ะ พลังงานเก่าๆที่เขาเคยมีอ่ะ มันจะมาทำร้ายให้เขาแบบว่า เออ ไม่เอาละ อะไรอย่างเงี้ย น่าสงสารนะ กองเนี้ย ก็ถ้าเกิดเขาเคลียร์ตัวเองเรียบร้อยอะไรพวกเนี้ย ก็ คุณก็ลอง ดูเขาก่อน ดูเขาไปก่อนก็แล้วกันนะ ประมาณนั้น ทำไมออกมาเศร้าอ่ะ ไพ่ออกมาดีมากเลยนะเนี่ย จริงๆกำลังดีมากเลยนะ แต่ว่าไพ่กองนี้นะคะ ถือว่าดีนะ เพราะว่าอย่างน้อยก็มีไพ่ที่แบบขึ้นมาดีอ่ะ 2ไพ่เลยนะ ใช่ 2ใบเลยนะ แต่เราคิดว่าเขาน่าจะเคลียร์ในส่วนของเขาเพียงแต่ว่าเขาน่าจะ ไม่ได้เคลียร์พลังงานเก่าๆของเขามากกว่านะ น่าจะเป็นที่ความคิดหรือทัศนคติของเขามากกว่าที่มันยังลบอะไร ก็คือ จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่แน่ใจว่าตัวคุณน่ะ บางทีคุณอาจจะแบบมีแฟนแล้วคุณอาจจะเลิกกันประมาณนั้น เขาอาจจะได้ยินข่าวมา แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณน่ะ มีใครหรือยัง คุณได้ลองคบกับใครหรือยัง เขาก็เลยไม่กล้าที่จะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะ ถามว่าเขารู้สึกยังไง ก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะมาทำ pick a card ให้ดูเรื่อยๆนะ หัวข้อหรือ topic หรือว่าอะไรใครก็เม้นมาได้ คอมเมนต์มาได้นะคะ ก็อันนี้ก็ได้นะ ช่องนี้ก็ยังไม่ค่อยมีคนดูเยอะเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าเราก็ไม่เน้นอะไรมาก เราเน้นแบบทำแล้วสบายใจอ่ะ เราอยากทำอะไรก็ทำประมาณนั้นนะคะ ก็ถ้าใครที่แบบ อะไรล่ะ จูนพลังงานกับเราติดอ่ะ เราดูแล้วแบบ ตรงนะ หรือว่า ชีวิตคล้ายๆกันอะไรประมาณนี้ ก็เข้ามาดูได้นะคะ เข้ามาดูได้นะ ก็เดี๋ยวเราจะทำลงเรื่อยๆแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ